คือมันมัน จะจะขอถามนิดนึงนะอาจารย์คือคือส่วนมากแบบว่า เราโดนโกงอะไรเงี้ยโดนเพื่อนโดนอะไรเงี้ย สิ่งอันเนี้ยเรายังหมายถึงว่าพอ
โอเคครับ
เหมือน เราเอาตังค์ให้เขาใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่คืนเรา
อืม
ทีเนี้ย มันก็เหมือนโกงอะไรเสร็จแล้วเขาก็มาใหม่อะไรเงี้ยเราควรจะทำยังไงในเพราะว่าคนก็โดนเยอะเนาะที่การแบบการโดนโกงอะไรเงี้ย
อาจารย์แปลเลย
สมาธิสี่สิบข้อที่หนึ่งให้อภัย ถึงโกงจริงก็ให้ต้องให้อภัย เพราะว่าโอ้แม่ง เราไม่คือก่อเวรทวงอีหาเดี๋ยวตบเดี๋ยวฆ่าแม่งเลย นะเราไม่ก่อเวรแล้วอันที่หนึ่งผ่านนะอันที่สองเราทำดำเนิน
อืม
ไป อันที่สาม ตอนนี้เราไม่ให้ตังค์ละเราจะช่วยเรื่องปัจจัยสี่
อืม อืม
เออ โยกเนี่ยเอ้ยได้แค่ข้าวผ้ายาบ้านมึงไม่มีที่อยู่นอนนี่ได้เลยไม่มีเสื้อผ้าใส่
อืม
ไม่มีอะไรแดกแดกที่นี่แหละมึงไม่ต้องมามาพูดอะไรกูมากกู
อืม
กูรักมึงกูชอบกูไว้เอ่อกูช่วยมึงแต่
อืม
ข้อที่สี่กรรมมีผล คือเราไม่ให้เงินให้เงินมันก็ใช้ไม่เป็น ไม่ผ่านชิบหายวอด
อืม
ถามมันโกงไหมกรรมไม่รู้ไม่เอาก็มีกรรมเนี่ยมันเราแสดงมันเคยช่วยเราเนี่ยมันถึงมาโกงเราอยู่เรื่อยๆถามว่า
อ่าครับ
อืม
โกงไม่เลยเราเอามากกว่านี้มั้งวันนั้น
อ่
เมื่อชาติก่อน
อื
า
ม
จากนั้น แล้วยังไม่หนีไปไหนอีกนะ ไอ้หลอกไอ้โยงนี่หลอกง่ายไป
อ่า
เออมึงอยู่นี่แหละอยากกินอะไรกินได้อยากได้อะไร โอ้แม่งเข้าบ้านของขายหมดเลยเฮ้ย ขายได้ไหมเพราะเป็นกรรมของเราโอ้ยเหี้ยของหายไปไหนอะ
อ่าครับ
เอาไปขายเอาหมดแล้วมึงจะขายอะไรเอาอยู่เลยย้ายบ้านไปบ้านที่ไม่มีอะไรห้องว่างบ้านนี้มึงเราก็ไม่ได้คือแก้ปัญหาคือ จะเอาเงินไปทำอะไรมีของกินแล้วมีผ้าใส่แล้วมึงจะเอาไปทำอะไร สรุปแล้ว เอาเงินไปทำอะไร เออจะเอาเงินไปทำอะไร ถามมาจะเอาเงินไปทำอะไร ให้มันทุกอย่างอะแต่ไม่มีเงิน
เออนั่นเลยจ้ะ
แต่คนเมื่อคนว่าอยากเอาเงินแล้วเอาเงินไปทำอะไรอยากอยากอะไรกินก็มี
อ่า
เนี่ยเปิดตู้เย็นอยากไกลเดี๋ยวกูซื้อมาให้มึงอยากเสื้อผ้าอะไรใส่แค่ไหนก็กันร้อนกันหนาวกินอะไรมึงก็กินไม่หมดแค่อิ่มจะนอนตรงไหนอะนอนนิ่มมึงให้มึงนอนทุกที่เลย สรุปจะเอาอะไรสี่อย่าง ข้าวผ้ายาบ้านไม่ไม่สบายกูรักษามึงมึงจะเอาอะไร มึงเป็นจักรพรรดิแล้วนะเนี่ย นะแต่เพียงแต่ว่ากูขึ้นต่อมึงคนเดียวแต่ยังไม่ทั้งโลกขึ้นกับมึงถ้ามึงมีอำนาจมึงจะทำอะไร
เออ จับ
เออถ้าใครทำทำไม่พอใจมึงทำไม จะช่วย มึงจะเมตตาเขาหรือจะมึงจะหั่นคอเขา
นั่นแหละครับ
ก็นี่ไงตรงนี้มันที่มันไม่ได้ไง
เออ ครับ
ตอนนี้เราเราใช้กรรมเนี่ย หนึ่งมอมใช้กรรมสองให้เขาเป็นจักรวิธีทำคือให้เขาสูงขึ้น คือเรารองรับเขาให้เขาสูง
อืม
เอ
พฤติกรรมรองรับรับใช้ต่ำแต่จิตสูง
อืม
อันนี้พฤติกรรมใช้คนเหมือนสูงแต่จิตต่ำ
อา อา
ฉะนั้นมันทำของมันห้ามมันก็ไม่ได้เราก็ทำให้มันดู
มันก็เป็นข้อที่ สี่ ของสัมมาทิฏฐิที่อาจารย์บอก
นี่ กรรม
กรรม อาใช่
คุณสร้างกรรมอะไรมาถึงก็อยากยิ่งใหญ่อย่าง
อา
เอ้ยมันต้องเคารพค่อยนี่มันต้องอะไรผมก็พูดอยู่เสมอลูกศิษย์ที่ดีต้องโขกหัวอาจารย์เหยียบย่ำอาจารย์นินทาเพราะอะไร
<chuckles> นินทาคน
ไม่ต้องพูดมันก็ทำอยู่แล้วใช่ไหม
<chuckles> อา ครับ
เราเตรียมผมพูดเพื่อเตรียมใจอ่ะเออแล้วอาจารย์ที่ดีต้องหาเงินให้ลูกศิษย์เยอะๆให้มันหลงเงินแล้วก็สั่งให้มันทิ้งเงินดูที่มันจะทิ้งเป็นไหมกูทิ้งแล้วเนี่ยกูทิ้งให้มึงมึงทิ้งต่อสิจะได้ดูจิตมึงเป็นยังไงแล้วเนี่ยเม็ดไฟมาโอ้โหตังตอนยากตอนไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรตอนมีแล้วทำจะทิ้งไหวไหมนะ
อาครับ
หลายคนบอกอาจารย์เอาไว้ก่อนรอมันเยอะๆนะเดี๋ยวค่อยเอาใหม่นี่ขนาดขอมันหน่อยนึงเข้าใจไหมครับ
ครับ
เออ
แปลว่าคนคนที่ที่มาโกงเราเนี่ยชาติที่แล้ว
เขาไม่ได้โกง
ชาติที่แล้วเราเอาของเขามาเยอะใช่ไหมแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นอาจารย์
เราเชื่อกรรมไหมว่า
อ่าฮะ
ถ้ามันเป็นของเราเราต้องมองอีกโอ้โหเป็นเคราะห์ไหมโชคดีนะไม่งั้นมันรับเคราะห์แทนเราเนี่ยถ้าเราไม่เสียเงินเราต้องเสีย
อย่างอื่น
เจ็บตัว
อา
อ๋อ
เราต้องมองมองสูงขึ้นมองโอ้โหครั้งนี้ไม่เจ็บตัวตายอีกนะฮะ
อืม
โอ้รอดตาย
คือคือเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเชื่อเรื่องกรรม
เออ ทีเราจะไปต่ออายุเห็นไหมไปต่ออายุที่เจดีย์ต่ออายุสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างบวชอิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิริยะเราถึงจะมีอายุเป็นกลับได้คือเราต้องสร้างพระ
อืม
อา ครับพระตัวนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยสร้างพระคนเนี่ย
ครับ
อืม
พระเขาเลยบอกสร้างพระก็ไม่ใช่
อา ครับ
โอเคพระอิฐพระปูนแล้วก็ทำให้คนเปลี่ยน
เข้าไป
ศรัทธาในศาสนาอยู่อย่างน้อยก็มีพระอิฐพระปูนเทวนิยมโอ้คนยังรู้ว่ามีพุทธอยู่ต่อไปก็ต้องมีให้เข้าใจถึงจิตให้ได้
ครับ
เหมือนอีกผมอธิบายละเอียดเยอะขนาดนี้นะหลวงพ่อหญิงตำเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน
ป่าน ป่า ครับ
หลวงพ่อปานไปกราบศพ
อาใช่
<coughs> ไอ้ลิงดำ
ๆกราบ ศพ <chuckles>
มึงกราบอะไรกราบศพไงเหมือนหลวงพ่อไอ้ค่อยกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบไหม
ใช่ๆ
เอาเหรออ่าเห็นไหม
ๆอาใช่ ๆ ครับ
หลวงพ่อปานก็จะสอน
ใช่ครับ
คือจิตกำหนดอะไรเออไปกราบศพก็ไม่ใช่อีกหลายเรื่องที่หลวงพ่อปานสอนนี่หลวงพ่อปานเนี่ย
อืม
ท่องคาถาอีโจสอยหลังกูไม่เอาหรอกนะโมนมโตตูตัวพุงจบ เอ้าไม่เก่งเหมือนว่า จริงหรือเปล่ากูสะเดาะกรก็ได้แล้วกูมีฌานสี่ด้วยเออเสกใบไม้ให้เป็นปลาก็ได้เหมือนหลวงพ่อปานนะเออเออนอกจากนั้นเสกอะไรก็ได้
อา ครับ
หลวงพ่อปานทำได้คนเดียวมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นฆราวาสทำได้ แต่ของกูทำได้ทุกคน อ่าท่องนี้นะโมนมโตตูดโตพุงแฟบปุ๊บ พอจิตเราท่องปุ๊บมันก็เบิกบานตลอด เห็นไหม หลวงพ่อปานต้องตรวจธาตุดินน้ำลมไฟกูไม่ต้องตรวจหรอก ปรับธาตุเลย ตรวจทำไมให้มันเมื่อยปรับธาตุเลยหัวเราะกิ๊ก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 
คือมีความสุข
ยิ่งมีหัวเราะคน
มัน
ธาตุดินเสียดินน้ำลมไฟเสียปรับหัวเราะอย่างเดียวได้เอนโดฟินแล้วจบแล้ว
อ๋อ แล้วก็เป่าลมยาว ๆ ไหมอาจารย์
ใช่ ตอนนี้หัวเราะ <laughs> มันก็เป่าลม
อ๋อมันเป่า
บอกให้เป่า หลายคน เป่าด้วยลม เขาคือคนอยากให้มันเสร็จไวๆเร่งเร่งเร่งนี่มันได้ต้องไปเดิน คือหาเทคนิคที่โง่ที่สุดก็ทำได้อะ พอเดินขั้นเดียวแม่งเดินเร็วอีกสองขั้นโอ้ยอย่างนี้ก็เดินช้าเออให้เดินช้าๆ เออเดินช้าๆเนี่ยมีคนเข้าโรงพยาบาลว่าอ้างว่า เดินสามชั่วโมงนะแต่เดินเร็ว
อ๋อ
แล้วเขาเขาพูดเราจะรู้เลยว่ามันเดินจริงไหม
ครับ
เออเห็นไหมไม่มีใครเดินได้หรอกสามชั่วโมงเร็วๆนะมันหอบมันเหนื่อยแล้วเป็นลมกลางทางอยู่แล้วอันนี้อ้างว่า
ไม่มีใครเดินได้แล้ว ครับ ยังไง ยังไงก็ตาย <chuckles> มันจะตายตอนที่เดิน
เออฉันทำตามอาจารย์แล้วนะ
สาม ชั่วโมงเนี่ยอาจารย์
ไม่แค่ชั่วโมงนึงก็เป็นลมแล้วถ้าเดินนะ
ใช่ครับ จริง ๆ
คือเรารู้เลยเอาพูดพูดเราก็ เรารู้แล้วดักทางเรา คือปัญญาเราประเมินแล้วแผงวงจรออกเลยโอ้
ใช่ คือจริง ๆ เดิน อย่างผมนี่เดินชั่วโมงหนึ่งเนี่ย แทบไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับอาจารย์แต่เราเดินเรื่อย
ถ้าเดิน
ๆ นะครับ
ถ้าเดินช้าๆนะ
ใช่
ไอ้นี่ไอ้นี่เข้าโรงพยาบาลแสดงว่าเดินผิด
แล้วเราเดิน สอง ขั้นด้วย สองขั้น
อ่ะ
สอง ขั้น แต่ว่าเราเดินแล้วเป่า เดินแล้วเป่าไปเรื่อย
อ่าต้องมีเป่าอีก
เป่าแล้วนึก นึกอะไรขึ้นได้ก็เป่านะครับ
ใช่
อ่า พอลืมไปบ้างก็นึกแล้วเป่า
บางคนสองขั้นไม่เป่าไม่เป่าไม่เป่ามันอัดอยู่ข้างในบางคนสองขั้นเหมือนกันเร่งก็ไม่ได้อีก
อา ใช่ คราวนี้
แล้วอ่านออกหมด
เอ่อ คราวนี้พอหิวน้ำก็กินน้ำไป ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรกับมัน
เออ
ใช่ไหมเหนื่อยก็เดิน
แล้วก็ทำให้ขี้ดีคือ จบที่ลมเป่า <laughs> นี่บางคนอยากลัดลัดอ่ะ
ใช่ มัน มันไม่มีอะไรรัดอาจารย์
ง่ายๆหน่อย ไม่มีนี่ลัดที่สุดแล้ว
ใช่ ๆ จริง ๆ อย่างผมเนี่ย ผมพิสูจน์นะอาจารย์เนาะ
เออ
อย่างที่กินไข่เนี่ย อะ ย้อนกลับมาเรื่องกินไข่
เออ เออ
บางคนบอกผมไม่ ไม่กลัวตายอะ ไม่กลัวคอเลสเตอรอล ผมบอก อ้าว เอ่อ มอบกายถวายชีวิตให้อาจารย์ไปเลย ตายก็ตาย แต่ถ้ามันมีประโยชน์ล่ะอาจารย์ แล้วถ้ามันเกิดเรากินแล้วมีประโยชน์เนี่ย
อืม
คนอื่นได้ประโยชน์ตรงนี้ไหม ได้นะครับ ถูกไหม
ตอนนี้ผมยืนยันว่าลูกศิษย์กินพูดไปก็ไม่มีใคร
ผมคิดแบบนี้ ครับ
มายืนยันต่อ ก็มีคนไข้เป็นมะเร็งเนี่ย ผอมกระหล่องเงี้ยแหละ พอเจอโอ้โหนมนมเป็นนมตูดเป็นตูดจำจำหนูได้ไหมหน้าก็สวยขึ้นนะหน้าตอบอย่างเงี้ย คือกินกินจืดอ่ะ
เออ
แล้วไปบีบเอาไปบีบคอคนอื่นอีก บอกอาจารย์บอกสูตรมาตรงๆบอกไม่มีไปไปพัฒนาคือมัน adapt ได้เนี่ยบางคนไม่ทันอ่ะพอเจอที จำหนูไม่ได้เหรอ มันสวยขนาดนี้เลยเหรอ ผัวมาเนี่ยนี่เมียผมนะได้เมียใหม่
ไม่มี
โอ้ย มันสวยจริงๆอายุหกสิบกว่านะโอ้นมโอ้
ลมเป็นลม
นมเป็นนมเลย โอ้คือมันสมส่วนนะ
ครับ
กินไข่เนี่ยสมส่วนมากเลยโอ้โห ไปฟังใครฝังใจฝังใจไม่ดีไม่ดีไม่ดีแล้วก็เครียดนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เนี่ยเครียดระวังนู่นนู่นบอกแล้วขอหมอห้ามอะไรกูให้กินแดกหมดเลยแต่กินยังไง
อ่าครับ
เห็นไหม โอ้โห อันนี้คือ สิ่งที่ใครจะกล้า ผมต้องจะต้องซุ่มซ่อนยาวนานอำพรางแกนสะสมกำลังรอคอยโอกาสช่วยคนเยอะๆแล้วยิ่งรู้ว่าปราโมทจะสร้าง
ใช่ สถานธรรม
ชุมชนชุมชน
ชุมชนชุมชนด้วย
สถานธรรมอย่างเดียวไม่ได้ต้องบ้านวัดโรงเรียน
ครับ
มันไม่ง่ายนะต้องไม่ง่ายเราก็เรามาเชื่อมกัน
อ่าทุกอย่างทุกอย่าง
ช่วยแน่นอน
ครับ
มันไปคนเดียวไม่ได้ต้องเป็นทีม
ไม่ ไม่มีต้องพึ่งบารมีอาจารย์แล้วอย่างผมนี่ไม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 ่มีเลย
แล้วอย่างเงี้ย ยังติดอยู่ที่ทำงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
ใช่
สองแสนว่าเยอะนะทุกคนว่าเยอะนะ มันเลยยากเดี๋ยวเดี๋ยวทำคอร์สก่อน หนึ่งเดือนสลับไปสลับมาให้แฟนเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับ
เนี่ยมันไปได้